สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพอๆกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ้อมๆได้เมี่ยงปลาทูนะเมี่ยงปลาทูสดนะมาฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆประเทศกินนำกันเนาะค่ะเนาะกับมี <coughs> อันนี้เป็นเส้นวุ้นเส้นนะบ่มีเส้นขนมจีนจ้าแล้วก็มีผักสลัดมาห่อนะคะมี ผักชีหอมนะคะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะนี่ นี่อ้อมก็ห่อไว้อันนึงแล้วนะคะเนี่ย คำตาสวดคำใหญ่ๆ <coughs> สิเอาข้าวล้มบ่นอนี่จ้านี่จ้า พูดอะแต่แซ่บบ่มาเด้อจ้ามากินนำกัน อืม คำใหญ่จ้ะ อืม หล่นซบหล่นคอ งับมาไก่ เขามาไก่กันเด้อ เส้นวุ้นเส้น ให้ไปเมืองปลาทูกันจ้านี่ปลาทูแกะ ปลาทูตัวใหญ่ๆจ้ะ ปลาทูสด กิโลละสิบยูโรจ้ะ <coughs> อ้อมเฮ็ดเป็นค่ำๆไว้เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเป็นอันนี้คือสิค่ำใหญ่แท้ <laughs> น้ำจิ้มก็ได้ คือเผ็ดคือแซ่บคักแท้ มาจ้ะ คำใหญ่คักแท้คำเนี่ย ป๊าดมึงเนี่ย สิล้มบ่จ้ะ อืมคำบักใหญ่หนึ่ง คันเจอกลางนี่คายทันทีเด้เนี่ย <laughs> มาแล้วจ้ะมาแล้วความเผ็ด เผ็ดคำใหญ่ๆ <coughs> ใหญ่ย้อนเส้นนี่ล่ะเนาะ <coughs> คำใหญ่ย้อนเส้น เฮ็ดเส้นคำใหญ่ คำใหญ่ๆจึงแซ่บตาสวดกันไปเลย อืม อืม คำใหญ่ น้ำมูกก็ได้ ยามใดสิหนีจากเฮาผู้เนี่ย <coughs> ก็ติดแน่นเลย วัดเนี่ย โมมค่ะโมมโมมอ้ำ โอ้ย เอา สิบนาทีเก้านาทีสิบนาทีละ เอาเอาเอา น้ำ <coughs> หมกไหล ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ <coughs> มันเผ็ดจ้ะถึงเป็นหวัดน้ำ <coughs> ตาคือแดง น้ำตาหงไว้ตอนนี้ เป็นสีแค้นๆจ้ะ <coughs> เอ้า โอ้ยสิบสองชั่วโมงเอ้ยบ่ สิบสองนาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงจ้ะ ไปกินน้ำมาจ้ะแนมเมืองสิบสิบ สิบสองนาทีกว่าแล้วเนาะสิบสองนาทีกว่า ก็เลยว่าสิบ่กินต่อตอนแรกว่าจะกินต่อเนาะแนมเมืองโอ้ยมันยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิรบกวนเวลา เอฟ ซี นะคะที่เขามารับชมให้นะคะก็ขอขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อ ก็เอาพอประมาณเนาะจ้ะเนาะบ่ยาวเกินไปเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์นะ ขอบคุณทุกการแชร์แชร์ให้นำในเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอ้อมๆคนอีสานนำในเด้อจ้าเด้อ ขอให้ทุกคนนะคะ เอฟ ซี ทุกทุกคนทั่วโลกทุกๆประเทศนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะพบพอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับอ้อมๆเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีจ้า